สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนน็อต NanoBreaker อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Poly Bridge ครับผม หรือว่าง่ายๆ ถ้ายกตัวอย่างไวๆก็คือเป็นเกมสร้างสะพานครับผมคล้ายๆกับ Bridge Constuction ที่ว่าพี่เอกเขาเล่นไปอะนะในเกมนี้เห็นมันมาลงมาขายใหม่ครับผม แล้วก็เห็นรูปแบบการเล่นคล้ายๆกับระบบเกมนะ มันดูน่ารักดีก็เลยตั้งใจว่าจะมาลองเล่นดูครับว่าระบบเกมเป็นยังไงยังเป็น Early Access อยู่นะตอนนี้ ลองเข้าไปดูในแคมเปญครับผมว่าเราเล่นอะไรมาแล้วบ้าง คืออะไรวะแล้วก็เปิดขึ้นมาโหลดมากี่วันแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะโหลด tutorial ก่อนแล้วกันครับ เพราะยังไม่เคยเล่น นี่เป็นคุณลุงที่ไหนก็ไม่รู้ครับผม แล้วก็เหมือนมาสอนเราสร้างสะพานนะครับผมว่าสร้างสะพานอะไรยังไงครับผม บอกมีไม้ไม่มาก อันดับแรกก็ควรจะสร้างถนนก่อนที่อยู่เหนือน้ำอ่ะโอเคครับจัดให้ ให้เราสร้างถนนบน terrain จอนโอเคครับ แย่ แย่ วิ่งได้อะทำไมมันแอนดอแอนแดขนาดนั้น โอเควิ่งได้ครับถือว่าผ่านไปด้วยดี ในเมื่อเป็น tutorial ก็จะเล่นไปไวๆแล้วกันนะครับผม คราวนี้มันก็อยู่ที่ว่ามันจะมีรถมาคันหนึ่งเป็นรถอะไรก็ไม่รู้ครับผม <laughs> อะไรก็ไม่รู้ สรุปก็ง่ายๆนะครับ น่าจะเป็นให้รถวิ่งไปล่วงปะ ดูว่า <laughs> โอเคครับ try again อ๋อเออใช่ผมก็บอกว่ารถstation wagon ครับผมคือเป็นรถครอบครัวนะมีน้ำหนักเกินไปครับ เราต้องกด space bar หนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกไม้ แล้วก็เอาไม้มาค้ำแล้วก็กด start simulation โอเคครับผม ง่ายๆก็เป็นการสร้างสะพานเอาไม้มาค้ำใครๆน่าจะรู้อยู่แล้วมั้ง <laughs> ไปต่อเนื่องไวๆเลยแล้วกันครับผม แต่ผมเห็นระบบเกมมันน่ารักดีนะ รู้สึกกราฟิก engine ต่างๆ ดูเข้าท่าดี และเพลงประกอบถ้าได้ยินกันนะที่ผมหลีไว้เบา ดนตรีประกอบมันจะสบายๆครับผมผมเลยรู้สึกว่ามันน่าเอามาเล่นว่างๆได้ครับผมใครสนใจก็ไปลองหาเล่นกันดู บอกว่าให้เราลองสร้างสะพานอีกรอบนึงครับผม แป๊บๆเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จัดการเรียกไม้ขึ้นมาอย่างนี้ครับผม อ๋อโอเคครับผมเหมือนมันจะให้เราจัดการเอาไม้นะครับไม้คล้ายกับมาสอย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 แล้วไม่ใช่คำว่าสอยเลย คือสร้างครับผมให้มันถักถักถักกันไปเรื่อยๆครับผมมันจะได้แข็งแรงมั้งจากจุดที่มันให้เรามา ถักปุ๊บมันก็จะแข็งแรงทำให้สะพานไม่มีปัญหามั้งครับอ่ะโอเค แล้วก็ลอง start simulation ตรงนี้คนข้ามสะพานบ่อยๆก็น่าจะเห็นอยู่แล้วมั้งว่าพวกสะพานเหล็กก็ชอบถักกันตรงนี้ เพื่อทำให้มันแข็งแรงครับผมน้ำหนักมันจะได้ไปถ่วงดุลที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตรงกลางแล้วไม่มีปัญหาอ่ะโอเคครับผมเราไม่ใช่สายเนิร์ดอยู่แล้วครับผมอธิบายอะไรมากคงไม่เข้าใจ โอ้โหอันนี้ยาวเปื้อยเลย อะไรอะ terrain จอนนะ เราแป๊บนึงนะ ต้องใช้อะไรอะ มันถึงไหมเนี่ย อ๋อโอเคครับสามารถสร้างถนนได้ เมื่อเราสร้างถนนได้แล้วปุ๊บนะครับผมให้เราเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า suspension ขึ้นมา คืออันนี้ครับผม suspension คืออะไรขออ่านก่อน อ่านมันโชว์ไหมไม่โชว์แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรสักอย่างอ๋อโอเคครับ suspension เหมือนคล้ายๆกับสะพานแขวนป่ะถ้าให้นึกภาพออกง่ายๆเหมือนเป็นสะพานแขวนที่แบบว่าจะมีเป็นเส้นสลิงหรือว่าเหล็กหนาๆครับที่ค้ำจากข้างบนทำให้สะพานที่มันไม่มีไม้ค้ำหรือเกาะข้างล่างเนี่ยมันจะได้ถูกข้างบนห้อยไว้ครับผมไม่ให้ร่วง ต่อมาให้เราเลือกเคเบิลครับผมในการถัก อย่างนี้อย่างนี้โอเคครับ ถักปุ๊บ ถักปุ๊บโอเคครับ ตามทรงที่มันให้มา ตอนนี้เป็น tutorial ครับ คงจะเล่นไปไวๆครับผม โอเคครับสะพานแขวนถึงจะดูโคลงเคลงแต่ก็ยังไปได้ครับผมแสดงว่าน่าไว้ใจอยู่ไปต่อเนื่องครับ ต่อไปเป็นสะพานแบบยกครับผมสะพานแบบยกคือสะพานในประเทศไทยก็คือเรือจะวิ่งผ่านก็ยกทีเรือไปก็คว่ำทีอะไรอย่างเงี้ยครับผมคราวนี้จะเป็นสะพานแบบนั้นอันดับแรกเลยเราก็ต้อง สร้างถนนก่อนครับ basic ต้องสร้างถนนให้เรียบร้อยปุ๊บ นะเลือกไม้ เมื่อเลือกไม้แล้วปุ๊บก็อ๋อโอเคครับมาตามทรงที่มัน mark ไว้ให้ช่วงนี้ tutorial ครับยังไม่ต้องคิดอะไรเองครับปล่อยให้มันสอนก่อน แต่รอบนี้มีรถที่วิ่งผ่านครับมีมอเตอร์ไซค์คุณลุงกับรถครอบครัวครับผมอาถักตามทางที่มันให้ไว้ครับผมยังไม่ต้องคิดอะไรครับผมโอเคครับเราไม่ต้องข้ามมาตรงนี้นะตรงมาตรงกลางเพราะว่ามันต้องเป็นพื้นที่ไว้ให้เรือผ่านครับผม โอเคแล้วก็ทำเส้นขวางนี้ เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็มาเลือกไฮดรอลิก ไฮดรอลิกถ้าจำไม่ผิดเป็นระบบแรงดันไม่ใช้แก๊สนะเอาไว้ประมาณอย่างไฮดรอลิกรถไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ครับที่มันใช้ดีดรถนะครับอันนี้น่าจะเป็นระบบแรงแก๊สที่ใช้เพื่อเสาสะพานขึ้นมาละมั้งใช่ไหม โอเคอันนี้ แล้วเราก็คลิกขวาครับเพื่อใช้ตัว split joint ครับผมเป็นตัวตัดสะพานโอเคครับ อ๋อคลิกขวาคือตัดใช่ไหมโอเคแล้วเราลอง start simulation ลองดูครับ รถคันที่หนึ่งผ่านไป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 เกมนี้บรรยากาศสบายๆครับผมเอามาลองเล่นขำๆครับฆ่าเวลาอ๋อโอเคครับสะพานยกและใช้ไฮดรอลิกเป็นตัวช่วยดึง แล้วเรือก็ผ่านมาแล้วคุณลุงจะเหินข้ามเลยไหม <laughs> วิ่งปุ๊บขึ้นไปเลย สะพานผ่านไปได้ดีครับผมแล้วคุณลุงนะครับคุณลุงแว้นมาเลย สะพานลงปุ๊บลุงแว้นต่อ เกมมีอะไรวะเนี่ยก็โอเคครับผมมันน่าเล่นใน tutorial complete ไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้น่าจะเป็นการเล่นจริงแบบไม่มี tutorial แล้วมั้งครับมีงบประมาณ 7,000 มีรถที่ต้องผ่านไปรถ station wagon ครับของที่ใช้คือไม้ โอเคครับถนนไม่จำกัดงั้นอันดับแรกต้องสร้างถนนกันเลยตึ๊บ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  โอเคครับผมแล้วเราก็จะมาสอนทำไมบอกจบ tutorial แล้วไงให้ใช้ไม้ครับผมในการสร้าง เราต้องสร้างสะพานและข้างล่างนี่แท่นนี่ข้างล่างนี่คืออะไรวะ ผมไม่รู้นะผมนึกว่าเอาค้ำยันอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้เอาเป็นว่า ปึ๊บ โอ้โอ้แป๊บนึงมือเผื่อไปโดนลองวิ่งดูสิโอ้โหโอ้โหขาดชัวร์ reminder กด alternate ขาดโอเคครับเข้าใจตรงกันทำไมถึงขาด ตรงนี้หรือเปล่า ผมลองคล่อมอย่างนี้สิว่ามันจะเป็นยังไง โอเค อย่างนี้ล่ะจะร่วงอีกไหมปึ๊บ แข็งแรงชัวร์ไม่ร่วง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 โอเคครับแต่ใช้งบประมาณไปเยอะพอสมควรเลย แล้วก็ข้ามไปต่อไปครับผม งบประมาณ 8,000 ครับผมกับรถเมืองกรุงอีก2คันครับ city car ในเมื่อมีตรงนี้ขึ้นมาครับเราก็ควรที่ต้องสร้างโอเคครับสร้าง road ก่อนอันดับแรกถนนตึ๊บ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  แล้วก็ใช้ไม้ใช่ไหม ในการสร้างไม้ต้องค้ำยัน2ทางนี้ชัวร์ครับผม แต่ว่ามันจะถึงยังไงนี่สิ ยึดจากข้างล่างเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมกางจากข้างล่างเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมมันน่าจะแข็งแรงอยู่ โอเค แล้วทางนี้ล่ะ เอาเท่ากันครับผม ต้องเหมือนกันซ้ายขวาต้องสมดุลครับ ลองดู ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ วิ่งดู ก็แข็งแรงใช้ได้นะเนี่ย ง่าย <laughs> ทำไมง่ายจัง นี่ก็จะท้าทายกว่านี้ซะอีก งบประมาณ 10,000 กับรถอีก2คันครับ โอเคครับ อันดับแรกก็ถนนครับผม แป๊บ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  เรียบร้อยครับ แล้วก็ใช้ไม้ใช่ไหม ในการค้ำขึ้นมา ค้ำประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ ย้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม มันจะได้แข็งแรง ใช่ไหม มันดูเยอะไปหรือเปล่าวะ ผมยังไม่ได้ใช้หลักสูตรที่มันสอนเลยนะในการเอาค้ำจากข้างบน เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไง โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็ไม่น่านะ แต่งบประมาณผมผ่านไปเยอะเลยอะ จริงๆมันน่าจะเล่นให้ใช้งบประมาณน้อยกว่านี้ได้นะ แต่ก็เอาเถอะ ในเมื่องบเราเยอะ เราก็ยังไม่ต้องคำนวณอะไรมากครับ เล่นให้มันผ่านๆไป ปึ๊บช่า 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 ผมว่ายังไงก็ไม่ร่วงอะ แข็งแรงมากอะบอกเลย คนที่เขาเล่นและคิดมากจริงๆ เขาจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้ใช้งบประมาณให้น้อยที่สุด อย่างมี 10,000 อาจจะใช้ไม่ถึง 5,000 อะไรเงี้ย เขาอาจจะนึกวิธีการถักทอไม้อย่างเงี้ยครับผม ให้มันใช้ไม้ให้น้อยๆ แล้วก็เหลือเงินไว้มากๆ ลองดูดีกว่าว่าถ้าเกิดผมลดจำนวนไม้ลงจะเป็นยังไง โอเค ผมลองเอาไม้ตรงนี้ออกไปสิ วิ่งได้ไหม ก็ยังวิ่งได้นะ เอาจริงๆ จริงๆมันไม่ต้องใช้เยอะอย่างผมก็ได้นะเนี่ย ก็ผ่านได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดผม ใช้ข้างล่าง แบบท่อนเดียวเลยล่ะ แล้วเปลี่ยนมาถักจากข้างบนแทน ผมอยากลองดูท่าอื่นบ้างอะนะ โอเค เราก็อย่างนี้ ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ถักลงอย่างนี้ แล้วก็ ปึ๊บ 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 โอเคครับผม แล้วท่านี้ล่ะ โอ้โห แอนแดะ แอนแดะเลย แอนแดะ แอนแดะเลย อย่าพึ่ง โอเคครับผม หลักๆก็ว่าง่ายๆนะครับ วิธีการสร้างสะพานไม่มีอะไรที่ตายตัวครับ เราสามารถที่ใช้ยังไงก็ได้ แล้วแต่ใครเล่นโปรโปก็ใช้ให้มันเหลือเงินน้อยๆหน่อย ครับผมก็คือประมาณว่ามันต้องใช้เงินแบบมันจะใช้ยังไงดี คือใช้งบประมาณน้อยๆครับ เหลือเงินเยอะๆ เอาไปด่านต่อไปแล้วกันครับผม ลองดูจะเป็นยังไง8 เมตร slant bridge ครับผม เป็นสะพานที่ชันหน่อย ซึ่งอันดับแรกก็ เหมือนเดิมครับผมต้องมีถนนก่อน อยู่ที่ว่าเขาไม่มีจุดเป็นจุดค้ำจากข้างล่างครับผม หมายความว่าต้องใช้หลักสูตรถักทอครับ อย่างที่ผมใช้ ก็คืออย่างนี้ ปุ๊บ แล้วก็สร้างขึ้นมาอย่างนี้แหละ นะครับผม แล้วก็ ประมาณนี้แล้วกัน ถัก ถัก โอเคครับ ถักทอครับ ถักทอที่ผมบอก ถักทอ ตึ๊บตะ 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 เรียบร้อย เชื่อว่ารอบเดียวผ่านครับ โอเคครับผมผ่านไปได้ดีครับผมบรรยากาศง่ายๆสบายๆครับไม่ได้จะเอามาเล่นเอาฮาอะไรมากมายครับ จัมเหรอ10 เมตรจัมเลยเหรอ จัมคือกระโดดครับผมจะให้และอะไรเหินนะแป๊บนึงนะมอไซค์ลุงเหิน ทำยังไงให้จำได้มีถนนแค่2อันด้วย เหินเหรอ เหิน ใหญ่แป๊บนึงมันไม่ใช่ ยกเลิกไปก่อนอย่างนี้แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ให้ลุงเหินได้โอเคครับผมแล้วเราก็ใช้ไม้มาค้ำหน่อย ให้ไม่มีปัญหา ลุงก็จะได้เหินได้ ใช่ไหม โอเคประมาณนี้ปุ๊บ ค้ำเรียบร้อยครับลองดูลุงแกจะเหินได้หรือเปล่า ไป อุ้ยไม่ถึงฮะแล้วทำยังไง ถนนมันมีแค่เนี้ย ถนนมันมีแค่2ใช้หมดแล้วด้วยนั่นดังนั้นหรือว่าผมทำไกลไป ลองทำให้มันสั้นหน่อยสิถ้าผมใช้ถนนแบบคือเดิมทีเนินเขาตรงนี้มันลงมามันเป็นรูปอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเกิดผมใช้ตัวถนนแบบงัดขึ้นฟ้าอย่างนี้เลยล่ะ เอาดิลุงกล้าเหินมาละลุงกล้าเหินลุงกล้าให้ขึ้นน่ะโอเคนะคราวนี้ผมก็ลองใช้ไม้อีกรอบหนึ่ง ในการค้ำยันดูโอเคเรียบร้อยครับ รับรองลุงเหินเป็น roller coaster แน่นอนนะบอกเลยโอเคครับลุงปะ go มันชันไปหรือเปล่าวะนะ โอ้โหลุงตีลังกา backflip สงสัยจะชันไปครับผมถ้างั้นผมต้องลดระดับความชันลงมาหน่อย เอาถนนนะครับให้เป็นระนาบเฉียงนี้ก็พอ โอเคครับ ถนนเป็นระนาบเฉียงนี้ก็พออย่างนี้โอเค ไม่ต้องชันอย่างเมื่อกี้มาก แล้วเราก็จัดการเอาไม้มาค้ำเหมือนเดิมครับ น่าจะคล้ายๆอย่างเดิมไม่ต้องมีอะไรแก้ไขมาก โอเคลองดูลุงเหินไปเลย อิกิมัสไป อู่นาความอีกรอบหนึ่งลุงต้องได้เชื่อดีเมื่อกี้มันอาจจะแค่นิดหน่อยครับผมไปเลยอิกิมัส ตุบหน้าความโอเคครับเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ครับว่ามันชันไป แต่ว่ามันเกือบถึงแล้วถ้าผมทำให้ความชันมันน้อยกว่านี้หน่อยรับรองลุงเหินได้แน่นอนครับ งั้นเอาความชันแค่ระดับนี้ก็พอ เท่าเดิมหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะไม่เท่านะโอเคครับ ลองดูซิถ้าอย่างนี้ล่ะ ปึ๊บชา ปึ๊บชา ปึ๊บชาโอเคครับเหินดูลุงผมเชื่อว่าลุงไปได้พี่ตูนเขาบอกแล้วว่าลุงบินได้ โอ้ยโอเคครับสรุปนะ ผมจัดการให้ตรงนี้มันชันขึ้นกว่านี้นิดนึงแล้วกันอย่างนี้โอเค จะได้ไม่ต้องอยู่ระนาบเดียวกันแล้วก็เอาไม้ขึ้นมายันอีกรอบนึงไม่ถึง โอเคอย่างนี้ปุ๊บ เหินไปเลยลุงผมไว้ใจว่าลุงบินได้แน่นอนไปไป โอเคครับผ่านไปครับสำหรับด่านนี้ป่ะเรื่อยๆครับผมไม่รีบครับบรรยากาศสบายๆ18 เมตรจ้ำอีกแล้วเหรอยังอุตส่าห์มีรถด้วยเหรอ อ๋อโอเคครับจำนี้เดี๋ยวดูรูปแบบก่อนมันลงมาอย่างนี้ปุ๊บ มีโลให้ใช้5อันครับผมหมายความว่าผมต้องต่อให้ยาวอย่างนี้แล้วก็งัดขึ้นครับผมโอเคเข้าใจละ เราจัดการต้องใช้โลดก่อน ทำให้มันวิ่งระนาบเรียบก่อน มันต้องมีแรงส่งสิใช่ป่ะ แป๊บนึง Undo ไปก่อน undo ไปก่อนโอเคครับ อันนี้ก็ยกเลิกไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมือโดนมือโดนมือลั่นตึ๊บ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  โอเคอันดับแรกต้องมีถนนก่อนแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะขอดูจากทรงเขาก่อน โอเคครับทรงเขามันเป็นระนาบเรียบมาอย่างนี้มันไม่ได้ดิ่งลงแสดงว่าแรงส่งมันพอมีพอสมควรผมต้องใช้ถนนเนี่ยทำให้มันเป็นแนวราบ สัก3อันแล้วก็งัดขึ้นสัก2อัน ผมเชื่อว่าลุงบินได้แล้วรถก็น่าจะบินได้เหมือนกันคราวนี้อยู่ที่ว่าอ๋อเออใช่เข้าใจละมันต้องมีฝั่งถนนรับจากฝั่งนี้แน่เลยโอเค โอเค ผมจะต้องทำให้ถนนฝั่งนี้งัดขึ้นประมาณนี้แล้วผมก็มา จากฝั่งนี้ปุ๊บแล้วผมก็เอาถนนจากฝั่งนี้คอยรับด้วย ชัวร์เลยครับ นี่ข้ามมานี่รับต่อโอเคครับแล้วก็ใช้ไม้ครับผมไม้นี่ unlimited อยู่แล้วครับผม ต่อขึ้นไป ใครมาไหมไม่มีโอเค ลองต่อดูครับผมมันต้องแข็งแรงครับโอเค พยายามถักให้มันมั่นคงเอาไว้ครับ ไกลเกินไปอะไรวะ โถ่เว้ย โอเคครับไม้ไกลเกินไปเอาประมาณนี้แล้วกันโอเค โอเค โอเค โอเคครับถ่ายอีกรอบหนึ่งผมจะลองดูก่อนว่าลุงจะสามารถเหินจากสะพานนี้ไปได้ไหมอ่ะลองดูระยะเหินก่อนไอ้นี่ช่างมันไปก่อนไป ดูจากระยะแล้วไม่น่าถึงครับสะพานชันไปผมต้องลดระดับตรงนี้ลงมานิดนึงครับผมให้ตัวโรถเนี่ยมันความชันน้อยลงประมาณนี้โอเคครับแล้วผมก็ลองจัดการเสริมตรงนี้เข้าไปครับผม โอเค โอเค ไกลเกินไปอีกละ ต้องจัดการอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้มันมั่ว ใครเรียนถาปัดมามองคงจะตกใจว่ามึงเล่นอะไร โอ้โทษทีครับผมไม่ได้เรียนออกแบบมาครับวิศวะอะไรนี่ไม่มีความรู้เลยครับ เราก็จัดการถักมันไปเรื่อยๆครับผมมันคงจะเป็นผลดีอะ มั่วให้หมดครับผมยังไงมันก็ต้องแข็งแรงครับโอเคลองดูครับอ้าวลืมไอ้นี่แป๊บนึงอ๋อลืมถักไม้ท่อนนี้ไป ลุงเหอะเลยไป โอเคครับเข้าใจละ ตรงนี้ผมทำชันเกินไปเพราะฉะนั้นลบให้หมดลบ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  ตรงนี้ผมไม่ต้องการความชันครับผมต้องการแนวราบ โอเคครับเข้าใจละ แล้วก็จากการเอาไม้ครับผมมาเสริมแนวราบของมันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ไกลเกินไปโอเคครับ ประมาณนี้ แล้วก็เสริมแล้วก็เสริมอันนี้ก็มาอีกต่อหนึ่งเสริม เสริมโอเคครับลองดูว่าจะสามารถมาได้ไหมผมเสริมแนวราบตรงนี้ละถึงเอ้ยอุ้ย ไม่แข็งแรงพอครับผมเหตุเพราะอะไร อ่ะผมสามารถสร้างใต้น้ำได้ไหม โอเคครับ ผมว่าแข็งแรงพอโอเคปะผมเสริมอีกหน่อยหนึ่งละไปเลย มอไซค์ได้รถไม่ได้โอเคครับเหตุเพราะอะไรเพราะตรงปลายนี้มันมีจุดค้ำยันน้อยเกินไปงั้นเอาอีกเอาเพิ่มรับรองยังไงก็ต้องพอแน่นอนครับไปเลยลุง โอเคก็ยังหักอยู่ดีหักสองท่อนเลยด้วย หมายความว่าอะไรวะ หรือว่าผมทำแล้วมันไม่มี curve ไม่มี curve คอยรองรับเหรอ อ่ะโอเคเปลี่ยนแผนครับผมจะลด rope อันนี้เข้าไปครับแล้วผมก็จะเพิ่มถนนฝั่งนี้ขึ้นมาครับ แล้วผมก็จะทำให้ถนนเส้นนี้ครับมัน มีความชันขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติประมาณนี้ โอเคครับแล้วก็ลดไม้ออก เพิ่มไม้เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็โอเคเอาไม้มาค้ำตรงนี้ ปึ๊บ แข็งแรงขึ้นแน่นอนไกลเกินไปอีกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคไปลุงไปเลยเอ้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 ยอุ้ย รถผ่านไม่ได้เหรอทำไมรถถึงผ่านไม่ได้เพราะอะไร หรือว่าผมไม่ต้องใส่ใจฝั่งนี้นะไม่เอาไม่เอาละ ไม่เอาละเอาออกให้หมดเลยผมเสริมให้ฝั่งโน้นมันยาวอย่างเดียวเลยเอาให้กะว่าทีเดียวถึงพื้นเลยดีกว่ามาโชว์เทพเลย แต่กะเอาถนนของเรานะครับ curve ขึ้นไปเลยตึบตึบตึบยังไงก็ต้องถึงนะบอกเลยมาขนาดนี้ละมา ตึ๊บนี่เนี่ยถักไปครับถักไปเรื่อยๆครับ โอเค ชัวร์ เอาไกลเกินไปอีก ระยะไกลเกินไป โอเคเราต้องเปลี่ยนแนวถักมาเป็นแบบนี้ โอเคมันจะสามารถถักได้ โอเคครับ แข็งแรงไหมอ่ะ ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลยอ่ะ ไม่หักนะ ทำไมไม่ทำอย่างนี้ทีแรก โอเคครับผม เราดูด่านต่อไปกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงครับเกม Early Access ครับไม่รู้จะมีกี่ด่านแต่ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม16 เมตรครับเป็นสะพานที่ต้องมีเรือข้าม โอเคครับเราต้องเว้นใช้ไฮดรอลิกครับผม ตรงนี้ครับผมแป๊บหนึ่ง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 เพื่อให้เรือผ่านได้เพราะฉะนั้นก็ทำถนนเส้นเรียบก่อนตึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยปุ๊บ เราต้องการเอา wood นะครับมาทำไม้ค้ำยันอย่างนี้ขึ้นมา ปุ๊บเรียบร้อย เมื่อมีไม้ค้ำยันตรงนี้แล้วปุ๊บผมก็ต้องใช้เป็นการถักสะพานโอเคครับถักสะพานแบบที่เราร่ำเรียนมาครับ แล้วก็จากการทำอย่างนี้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็ถักไปเรื่อยๆตามแนวที่ว่าเราร่ำเรียนมาครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ตรงนี้ไม่ต้องถักครับผมเพราะเราใช้ระบบไฮดรอลิก ทำไมไฮดรอลิกใช้ไม่ได้อะ แป๊บนึงนะทำไมไฮดรอลิกถึงใช้ไม่ได้ ทำยังไงอะ ถ้าไม่มีไฮดรอลิกก็ทำยังไง ชื่อด่านจะชื่อจัมเหรอใช่จัมเหรอ ไฮดรอลิกต้องทำได้สิ ทำไมไฮดรอลิกถึงทำไม่ได้ งงมากเลย โอเค ถ้าไม่ใช้ไฮดรอลิกจะใช้อะไรไว้เดี๋ยวลบอะไรเข้า โอเคอย่างนี้ปึ๊บ ลองวิ่งดูก่อน มีเรือผ่านมาแน่ๆทำยังไง ให้เรือวิ่งไปได้โดยที่ไม่ชนอ๋อโอเคครับสะพานยกระดับสะพานยกระดับโอเคเข้าใจละงั้นก็เอาออกให้หมด เพียงแค่ต้องการทำสะพานยกระดับ เสียงตอนลบนี่น่ารักดีนะ <laughs> โอเคครับผมจัดการทำถนนขึ้นมาซะ เราต้องการทำเป็นถนนยกระดับอย่างนี้ โอเคครับแล้วก็ลงมาระนาบเดียวกับถนนเดิม ชัวร์โอเคครับผม สะพานยกระดับอย่างนี้ไม่น่ามีอะไรมาโดน โอเคแล้วอันดับแรกต้องมีตัวค้ำยันก่อน ให้สะพานฝั่งนี้ไม่ร่วงแล้วก็เอานี่มา ถักเป็นทรงๆ โอเคทรงไม่ได้ balance เท่าไหร่เอาประมาณนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับถัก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 แล้วก็ลงมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ต้องทำไปถึงข้างบนด้วยเลยครับผมเพื่อให้มันได้ระดับ โอเคครับประมาณนี้แล้วก็ถัก ประมาณนี้แล้วก็ถัก ประมาณ นี้แล้วก็ถักโอเคครับ ผมเชื่อว่าน่าจะผ่านอ้าวเกินระยะอีก ไอตัวนี้ลบออกไปก่อน เราจะเพียงจะต้องมี ตัวนี้อยู่ประมาณระดับ ไอ้นี่ไกลสุดแค่ไหนไกลสุดแค่นี้ ไม่ถึง โอเคเอาประมาณครึ่งหนึ่ง โอเคครับ ลองดูว่าแป๊บนึง เอาวะ งบประมาณไม่เกินก็นับว่าเป็นเรื่องดี เรือมาก่อนเรือไม่ชนใช่ไหม เรือไม่ชนถือว่าด้วยดีครับแต่รถจะผ่านหรือเปล่าแค่นี้เพราะมันใช้สะพานยกระดับ ปะ รถไปละถึงคราววิ่งแล้วมึงเอ้ยอยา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  โอ้ ทำไม จุดนี้ผมอ่อนแอเกินไปครับผมโอเคเข้าใจละ เราก็ต้องจัดการเสริมความแข็งแกร่งครับผมด้วยการเสริมความแข็งแกร่งตรงนี้ตึ๊บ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 โอเคครับน่าจะแข็งแกร่งขึ้นตรงนี้ก็อีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน ประมาณนี้เลยตึ๊บตึ๊บ โอเคผมเชื่อว่าแข็งแกร่งขึ้นละ มาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราเร่ง speed ขึ้นหน่อยจะได้ไม่เสียเวลาเอาสัก300โอ้ยที่เดิมเลยโอเคครับ100%เหมือนเดิม เหตุใดและเพราะอะไรตรงนี้ถึงหัก โอเคครับผมท่อนที่เป็นฐานมันหักครับผมเพราะว่า ท่อนที่เป็นฐานหักเพราะว่าไม้ท่อนเดียวรับน้ำหนักมากเกินไป ทำไมน้ำหนักจึงมากเกินไป หรือเพราะว่าจุดตกกระทบมันอยู่ตรงนี้พอดี ผมจะลอง ให้ตัวถนนนะครับความชันมันลดน้อยลงมานิดนึงเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันให้มันช่วยๆกัน ต้องมี2ช่วงเหรอ โอเคครับ โอเค โอเค โอเคงบประมาณไม่รู้ครับตอนนี้ผ่านอย่างเดียว ทำยังไงให้มันแข็งแรงด้วยความที่ว่ามีตัวไม้ยกอยู่แค่อันเดียว แน่นอนครับเรือไม่ผ่านเรือไม่โดนถือว่าผ่านครับ ทำยังไง ช่วยกันคิดด้วยนะ ช่วยกันคิดด้วยนะเวลาดูอ่ะ ยา โอเค โอเค โอเคมาลองเล่นไปเรื่อยๆครับผม เป็นยังไง เป็น drawbridge อีกแล้วครับผมเป็นสะพานแบบยกครับรถที่ใช้ก็มีรถเมืองแล้วก็รถโน่นนี่นั่นครับผม มีรถเมืองรถครอบครัวแล้วก็เรือเล็กครับผม ทำยังไง ระบบนี้มีไฮดรอลิกครับผมโอเคครับตามหลักสูตรที่เราเรียนมาครับเพราะฉะนั้นก็ถนนมาเป็นอันดับแรกเลย1 2 3 4 5 6โอเคครับ เราก็ต้องการไม้ unlimited ครับงั้นเราก็จัดการ นี่เลยอย่างที่เราร่ำเรียนมาครับอันนี้หลักสูตรนั้นได้ใช้แน่นอนถัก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 รู้สึกที่ไม่จำเป็นต้องใช้จะเป็นตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ แกนเปล่าอ่ะต้องมีแต่ว่าที่ไม่ต้องถักก็คือทางนี้ เราระบบไฮดรอลิกมาใช้ตรงนี้ โอเคครับแล้วก็ตัดสะพานออก แล้วตรงนี้ต้องใช้ไหม ไม่รู้ครับลองวิ่งดูก่อน รถเล็กก็น่าจะผ่านได้แล้วรถใหญ่อะผ่านได้หรือเปล่าลองเพิ่ม speed ดูซิ โอเคครับเข้าใจละ จากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับผมว่าเมื่อสะพานถูกยกปุ๊บเนี่ยมันดิ่งลงทันทีเพราะว่ามันไม่มีอะไรใช้เกี่ยวแน่เลย หมายความผมต้องค้ำตรงนี้ใช่ไหม ต้องเอาไม้มาค้ำใช่ไหมโอเคได้ โอเคค้ำอย่างนี้ขึ้นมา โอเคครับลองค้ำนี้ขึ้นมาก่อนแล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไงผล ส่วนสองฝั่งไม่เท่ากันเลย โอเคครับลองวิ่งดูก่อน ยกสะพานยกสะพานแล้วไม่หลุดโอเคครับโอเคครับดูช้าๆได้มาดูกันใหม่อีกรอบนึงครับด้วยความเร็วปกติจะได้รู้ว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้นะครับ รถวิ่งไปได้ด้วยดีปุ๊บเราตัดสะพานยกสะพานขึ้นเมื่อกี้ที่ผมทำพลาดเพราะว่าผมไม่มี เขาเรียกว่าจุดเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าภาษาศัพท์เขาเรียกว่าอะไรแต่คือมันทำให้สะพานแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ละฝั่ง เพราะว่าสะพานมันยาวครับผมโอเคข้ามไปต่อ ปะรถ station wagon วิ่งเร็ว โอเคจ้า ต่อเนื่องถึงแล้วจ้าตึ๊บตึ๊บ เสร็จได้ด้วยดีครับผมใช้งบประมาณไปประมาณ 1,700 บาทครับผมใครลองหามาเล่นลองเล่นยังไงก็ได้ให้ใช้งบน้อยที่สุดแต่ผ่านได้นะและจริงๆมันจะมีค่าความเครียดด้วยนะไม่รู้ว่าน้อยหรือเยอะดีโอเคครับผม และด่านนี้ล่ะ 12 เมตร drawbridge อีกแล้วทำไมมันชอบให้เล่นสะพานยกโอ้โหเรือเบลเลอร์เลยเรือเบลเลอร์เลยมีไฮดรอลิกด้วยมีเคเบิลด้วยโอเคครับเคเบิลใช้ยังไง มี steel เหรอแป๊บนึงนะเอา steel มาอย่างนี้เหรอ อ๋อโอเคครับ นี่เป็น steel นี่ก็เป็น steel ใช่ไหม ใช้ steel 2อันปุ๊บ แล้วก็เอาเคเบิล ปุ๊บ ใช่ไหม เมื่อมีเคเบิลแล้วปุ๊บแล้วยังไงต่อ เอาเคเบิลมาทำอะไรอ่ะ โอเคเมื่อผมได้สะพานเส้นนี้ปุ๊บ แล้วผมจะเอาไฮดรอลิกมาใช้ยังไง อ๋อ โอเคเข้าใจละ น่าจะเป็นสะพานแบบยกแต่ว่าจุดกึ่งกลางน่าจะเป็นจุดนี้ ตัดจุดนี้ออก เอาไฮดรอลิก ไฮดรอลิกต้องเป็นที่ยึด ไกลเกินไปโอเคเข้าใจละ โอเคเข้าใจละ แล้วอย่างนี้ล่ะแล้วจุดนี้คืออะไรจุดนี้เพื่ออะไร หรือว่าเคเบิลต้องขึงตรงนี้หรือเปล่า โอเคเอาเคเบิล มาขึงทางนี้เอาเพื่อให้ไม่ล้ม แล้วก็เอานี่ขึ้นไปเหมือนเดิม จะเอาเหล็กขึ้นไปทำไม ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ หักอีก เอ๊ะ ด่านนี้เล่นไม่ผ่านอ่ะ ทำไงก็เล่นไม่ผ่าน งบประมาณใช้เกินกว่าที่จำเป็นด้วย มันต้องเป็นอะไรที่ง่ายมากๆถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะ ชัวร์เลยมันต้องเป็นอะไรที่ง่ายมากๆอ่ะ โอเค พอยต์ของเราคืออะไร ถ้าเกิดเราแป๊บนึงนะเอาสะพานเส้นตรงก่อนเดี๋ยวซิว่ามันจะผ่านไหม ถ้าแบบไม่ต้องมีตัวบิดจอน อ่ะถ้าเกิดเป็นสะพานเส้นตรงเรายังไม่ต้องมีเรือมาลองซิผ่านไหม หักโอเคเข้าใจ ถ้าเราเสริมตรงนี้เข้าไป โอเค แข็งแรงหรือเปล่า อย่างนี้ก็ดูจะแข็งแรง แต่อยู่ที่ว่าถ้าเรือมาเรือก็ชน ชนเรือลำเบลเลอร์เลยลำเบลเลอร์เลย <sighs> โอเคครับผมสำหรับ Poly Bridge <laughs> ยอมแพ้กันอย่างนี้เลยแล้วกัน เพราะลองหามานานแล้วทำไม่ได้ เอาเป็นว่าใครอยากลองดูนะครับผมว่าด่านนี้มันชื่อว่าด่านอะไร เอาเป็นว่า ใครอยากลองเล่นดูแล้วก็รู้นะครับว่าด่านนี้ผ่านยังไงก็ลองเล่นแล้วก็แชร์มาให้ดูด้วยแล้วกันครับผมว่าผ่านยังไง <laughs> อยากรู้โอเคขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมเกม Poly Bridge กันจนจบนะครับ ก็ถือว่าเอามาลงขายก็มาลองเล่นให้ดูกันเผื่อช่วยตัดสินใจให้ง่ายขึ้นใครดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์เกมนี้ถือว่าดีนะได้ความรู้ด้วยเล่นแล้วก็ได้รู้ระบบโน่นนี่นั่นครับในการสร้างสะพาน ไม่ได้อยากบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์ด้านล่างใครอยากแชร์เพื่อนดูปุ่มแชร์อยู่ข้างล่างคลิปหรือก๊อปปี้ไว้ข้างบนไปใครยังไม่กด subscribe ติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างคลิปอยู่ข้างล่างของจอ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่เกมหน้าไปแล้วจ้า